สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันละ2รอบนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์นะ มีวันละ2รอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับวันนี้วันศุกร์นะพบกันใหม่อีกทีก็วันจันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไร มาฝากบ้างนะครับ วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะครับ เอาขึ้นมาทำไม โอเคครับ นี่คือเช้านะครับ901เน้นที่0กับ1นะครับ0กับ1 3 4 5นะครับมาจับคู่กันเลยนะครับ0 1 0 1 0 3 0 4 0 5นะครับเอาตัวเล็ก เดี๋ยวมองไม่เห็น0 1 0 2เอ้ย03นะ03 04 05นะครับ ส่วน1ก็13 14 15นะครับ19แล้วกันนะ กันไว้นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ9นะ9นะครับตัวรองนะ93 94 95นะครับตามนี้นะครับระวังหน่อยนะครับระวังอันนี้ระวังเฉยๆนะ99 00 11นะครับเบิ้ลนะมันออกแปลกๆนะ2วันมาเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ออกแปลกๆอยู่นะครับ เราเน้นที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้นะครับ3 4 5นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นตัวรองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ901นะครับเน้นที่0กับ1นะครับ ขีดเส้นใต้ไว้หน่อยกันมันเด่นๆนะครับ มาดูกันนะครับคราวนี้เนาะ ดูกันที่คราวนี้ เน้นที่1นะครับเน้นที่1ตรงนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับครับแบบนี้นะครับส่วนอันนี้คือตัวทางเลือกนะทางเลือกนะครับประมาณนี้นะครับชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับ รูดวิ่งเอาที่1เป็นหลักนะครับ1นะครับลองก็คือ0กับ9นะใครชอบเน้นบนนะครับเน้นบนกันล่างนะครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเช้านี้นะครับลองท้องไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านดวงดีโชคดีเฮงๆๆครับสวัสดีครับ